เอาละสนุกกันอีกแล้วนะครับ อันนี้คุณลูกค้าส่งมานะครับ FT009 นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่คุณลูกค้าส่งมาทั้งหมดนะครับ ปัญหาของลำนี้นะเกิดคือ บอกเดินหน้าเหมือนไม่มีแรงนะครับ ถอยหลังได้ปกตินะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเรือลำนี้นะครับ คุณลูกค้ามีเปลี่ยน receive มาแล้วนะครับ คาดว่านะดูจากอุปกรณ์ที่คุณลูกค้าส่งมามีกล่องเดิมกับกล่องตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่เปลี่ยนนะครับ ผมยังไม่ได้เช็คนะ มาดูช่วงข้อต่อนะครับ เหมือนตรงนี้เขาพอกมาเหมือนจะรูดมานะครับ จะมีปัญหา แล้วก็มีส่งใบจักรมาให้ผมด้วยนะครับ ใบจักรอันนี้มันจะใส่กับ 009 ไม่ได้ เดี๋ยวผมลองแปลงดูให้แล้วกัน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ แล้วก็ฝาครอบนอกแล้วก็แบตเตอรี่ อันนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะ แล้วก็รีโมทอีกหนึ่งตัวตัวนี้ นะครับ อ๋ออีกนิดนึง หางเสือไม่มีมาให้ผม แหมแหว่งไปแล้ว โอเค อาจจะต้องเบิกใส่ไป ก่อนอื่นเลยผมต้องเช็คเรื่องของ ตัวลำก่อนนะว่าใช้ได้หรือเปล่า อ๋อไอทีหนึ่งเซลล์ที่หนึ่ง 4.16 เซลล์สอง 4.7 โอเค มีไฟรวม 8.4 แบตมีไฟรอดไป เช็คเรื่องของมอเตอร์ก่อน โอ้ยผมว่าผมรื้อออกมาดีกว่ามั้งเนี่ย อ๋อน็อตไม่มีมาตัวหนึ่ง อ๋อสองตัวเลย <laughs> ก็ยึดมอเตอร์มาแค่น็อตสองตัวนะครับ หรือตรงนี้เขาพอกอย่างนี้แล้วผมจะแกะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง เอ๊ะอ๋อหางเสืออยู่นี่เจอแล้ว หางเสือมีมาหางเสือมีมาอ๋อนึกว่าไม่มีแล้วน็อตมีมั้ยด้วย โอ้ หางเสือมีน็อตเดี๋ยวค่อยหา ไอ้ตรงสายเซ็นเซอร์เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าผมคงตัดทิ้งไปเลยแล้วอาจจะต่อตรงไปนะครับ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่งครับ พอดูแล้วน้องเขาน่าจะค่อนข้างโหดนิดนึงเซ็นเซอร์ไม่ต้องแล้วมั้งตรงนี้ ปัญหาตอนนี้คือผมถอดมอเตอร์ไม่ได้ ติด มาดูนะครับ ตรงนี้มันเป็นส่วนที่ติดตายเลยเห็นไหมถอดไม่ออกนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ เรียบร้อย ทำยังไงครับ งัดสิครับ งัดอย่างเดียวนะครับ งัดเพื่อจะถอดให้มันออกก่อน ลักษณะนี้ผมจำเป็นต้องงัดนะ ไม่งั้น มันถอดไม่ได้จริงๆนะครับ เรียบร้อยออกมาแล้ว เอาละทีนี้ครับผมประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ receiver นะครับคุณลูกค้าบอกว่าพี่ ปกติตำแหน่งเขาอยู่ด้านหน้าเขาบอกว่าอยากให้ไว้อยู่ด้านหลังจัดให้ไม่เป็นไรแล้วก็แบตเตอรี่ก็กลับไปอยู่ด้านหน้าแทนอันนี้นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเนี่ย หล่อขึ้นเยอะนะครับใบจักรนะครับที่บอกว่า ใส่ไม่ได้อันนี้จัดให้แล้วนะ ใบผมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ receive ก็เปลี่ยนใหม่ไปนะครับแบตเตอรี่นี่เป็นของลูกค้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่า ทำเสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวทดสอบก่อนส่งดีกว่า ไป เอาละดูนะดูอาการเรื่องน้ำเข้ากันนะครับ มาต่อ โอ้โหควันนี่ขโมงเลยนะครับ ร้อนจัดโอเคนะน้ำไม่มีนะครับ เช็คได้เลยโอเคเรียบร้อย